เอาคอไปฝากไว้ที่ธกสบ่ลูก ทองทองเห็นเด้อทอง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ได้เวลาคุณอาบน้ำค่ะแม่แม่อาบตั้งนานแล้ว
อ่า ไป
เสียงถูโอ้ยแม่แม่ดู
อ่า ถอย ถอยถอยลูกถอย ถอยเบาถอย ถอย ถอยลูกถอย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  ถอยคุณ
ต้นไม้จนจะเรียบหมดแล้วค่ะขุนทองก็ถูพี่แสงก็ถูพี่ขุนก็ถู อืม นี่ค่ะ น้ำก็ไหลแรงค่ะ เพราะว่าเรามีปั๊ม ฉีดน้ำไม่ได้ไหลแรงแบบนี้ละค่ะ
ตักตักแม่อ่าตัก
อืม เพราะว่าเราอยู่บ้านเราไม่มีหลักถูนะคะ จะได้ถูก็เวลามาอาบน้ำอะไรแบบนี้ เวลาแต่ถ้าเราไปถูคือเราต้องผูกเขาตามต้นไม้นะคะ ก็จะได้ถูถูทุกวันนั่นแหละค่ะ อาบไปด้วยกินไปด้วยครับ พาไปดูเด็กๆค่ะ คุณอาบน้ำเสร็จแล้วครับ เข้ามาอยู่ในบ้านแล้ว คืออาบเสร็จทั้งทั้งสามเลยค่ะ พี่ขุนนี่อาบคนสุดท้าย ขุนทองอาบคนที่สอง พี่แสนอาบคนแรก อาหารของเด็กๆวันนี้ก็จะเป็น มีทั้งหญ้า เนเปียนะคะ แล้วก็เขาเรียกหญ้าขุนหรือเปล่านะคะ หันหน้ากินมาทางทิศเดียวกันเลยค่ะ หันมาทางทิศใต้ แสดงว่าเดินมาถึงนี่คือมุ่งหน้ามากินอย่างเดียวเลย อาบน้ำเสร็จแล้ว นี่ครับ อาหารที่ไปตัดมา ขอบพระคุณย่าจาก พ่อตาควานบัตนะคะ พี่คุณแสนโยนหญ้าไปไว้อะไรบนหัวหนู ทั้งกินทั้งโยนโอ้พี่คุณคันมากเลยบ่ลูก หนูคันบ่ลูก ทองทองเห็นเด้อทอง <laughs> แอบขโมยหญ้าพี่ขุนค่ะ คือหญ้าตัวเองก็มีนะคะ เขาเห็นเด้อ เพราะว่าพี่ขุนเขาขายาวน่ะ มองลอดท้องพี่ขุนก็เห็นว่าทองทำอะไรเมื่อกี้ คุณอาบน้ำตัวดำมากเลยลูก สุดรอของแม่แม่ นี่คือเราไปตัดหญ้าก็ไกลกว่าเดิมนะคะ ไปตัดอีกหมู่บ้านหนึ่งข้ามไปหลายหมู่บ้านเลยค่ะ เมื่ออยู่บ้านนานนาน นานวันหลายอาทิตย์หลายสัปดาห์หญ้าก็จะเริ่มหายาก กว่าพี่ควานจะได้กลับมา กว่าจะหาหญ้าได้หญ้าก็หาต้องหาทุกวัน ได้มารถหนึ่งก็กินหมดทั้งสามเลย วันละรถปิกับ บางทีหามาได้ไม่เต็มรถก็ต้องหาเช้ารอบหนึ่งเย็นรอบหนึ่ง คอพี่คุณไปทางไหนหมดละลูก เอาคอไปฝากไว้ที่ธกสป่ะลูก เออ น่ะ ยังไม่นอนเล่นดินเหมือนน้องๆ น้องๆนี่คืออาบน้ำเสร็จมาถึงทาแป้งปะแป้งกันเลยค่ะ พี่ขุนคือสนใจกินอย่างเดียวค่ะพี่ขุน มาถึงคือกินอย่างเดียวยังไม่เล่นดินเล่นอะไรค่ะ ตัวเลยแบบเนื้อตัวยังดำหลอเลย ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ แม่ๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับเด็กๆบ้านสามขุนตลอดมานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ